สวัสดีพี่ๆน้องๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องไปกับปลา <laughs> ไปกับปลาแม่วันนี้พาทุกคนมาตกหน้าดินอีกแล้วแล้ววันนี้มาลอง test หมายชวบ นี่ครับหมายนี้เรียกได้ว่าเป็นหมาย ป่ากก เป็นหมายแบบต้นกกเยอะๆอยากจะบอกว่าหมายนี้นี่ผมเคยมาตีเหยื่อสดกับไอ้บาสสรุปว่าไม่บอกดีกว่า เดี๋ยวให้ดูดีกว่าตกปลาหน้าดินด้วยไส้ไก่1 วัน ไปดูกันว่าวันนี้จะได้ตัวอะไรมามั่งวันนี้ที่รอคอยอยากตกมานานเหลือเกินกับหน้าดินเหยื่อสด ปลาช่อนปลาดุกปลาชะโดวันนี้ได้มีโอกาสมาลองแล้วเพราะว่ารอบที่แล้วนี่ผมมาสำรวจหมายมาตีเหยื่อปลอมเนี่ยแล้วก็มาเห็นหมายหนึ่ง นี่ มันคือหมายปิดหมายปิดแบบหมายปิดอะไม่ใช่หมายคลองอยากตกมานานแล้วแต่ว่ามันไม่มีหมายปิดแบบเนี้ย มีแต่หมายคลองไม่รู้จะตกยังไงแต่ว่าเราก็เพิ่งรู้ครับหลังบ้านเราเนี่ยมันมีหมายหนึ่งเป็นหมายปิดหมายนี้นั่นเองวันนี้มาลองกันมาลอง test ตอนนี้ประมาณตอนเย็นแล้วไม่รู้จะได้แต้มหรือเปล่าแต่คาดว่าน่าจะมีตัว เพราะว่ารอบที่แล้วที่ผมมาเนี่ย ปลาดุกมันขึ้นหัว เฮ้ยปลาอะไรวะปลาดุกเหรอแต่เห็นตัวเดียวนะเฮียมีชะโดเปล่าวะสภาพนี้ไม่น่ามีเพราะว่ามันเป็นแบบว่าคลองปิดเล็กๆนะคลองไม่ใหญ่คลองไม่ใหญ่ไม่ใช่คลองดิไส้ไก่ซื้อมาโลหนึ่ง70 บาทแต่ประกอบเหยื่อกันดีกว่าวันนี้ผมมา3 คันนะเฮ้ย เชี่ยกูบาเซียนว่ะ เขาตั้งคันด้วยอ่ะก็ฟรีแล้วอ่ะชำนาญวันนี้ก็กะมาแบบว่าอัดเลย ลอกใหม่ครับโซมินัท ลอกอะไรก็ไม่รู้ครับของซีเซอร์ตัวนี้สำหรับงานปลาใหญ่เลยผมกะว่าจะเอามาตกปลานี่ชะโดเหยื่อสดไงแต่วันนี้เอามาลองกับปลาช่อนก่อนปลาช่อนปลาดุกเบรกตัวนี้ก็จะประมาณ12 กิโลโอ้โหอัดแหลกครับตัวนี้รอบ8 จุดเท่าไหร่ก็ไม่รู้อะเดี๋ยวดูกันไม่มีเขียนบอกแต่ว่ามันเป็นรอบ8นะน้ำหนักประมาณ210 กว่ากรัม ถือว่าโคตรหนักครับอาจจะไม่เหมาะกับการตีเหยื่อปลอมนะเหมาะกับหน้าดินอะไรพวกนี้หน้าดินผมว่าน่าจะโคตร work เลยอะนี่ก็ลองเอามาเปิดซิงดูถ้ามันกินนะผมบอกเลยผมจะอัดแบบสุดชีวิตอะเอาแบบ หัวขาดอะ TE3 แล้ววันนี้ตกแบบว่าไม่ใช้นี่นะไม่ใช้ทุ่นแล้วก็ไม่ใช้ตะกั่วด้วยตกแบบเขาจะเรียกว่าอะไร no sinker rig อะ <laughs> ถ้าเป็นภาษาหนอนยางก็ no sinker rig เปล่าๆแล้วก็ตีเลยจัดไป กรรไกรก็ไม่มีเอ้ย บรรยากาศแม่งได้เลยอะแม่งเหมือนในนี่เลยอะ ตาม YouTube เลยเพื่อนกะว่าจะตีริมผัก ที่ไหน ไอสัตว์ไม่ผักเลยเหี้ยไม่ได้ผักเลยทำไมมัน
ไปลอง
เออนั่นแหละนี่แหละ ใช่เลยอะ แนวเลยอะโอ้ยตะกี้นี่เห็นชัดเลยนะเนี่ย
ชัดเลยเนี่ย
แบบสายลากไปเลยอะ เฟี้ยวอ่ะ
นั่งจ้องเลย
เออ แต่ไอ้บาสคัน UL นะใช่ไหม <laughs> คันอะไรอ่ะ
คือรัว
เอ้ยทำไม ด้ามเป็นงั้นอ่ะ
เคลือบมาแล้ว
เอาเครื่องมาเหรอ ตอนนี้ก็ได้แต่เฝ้ารอเวลาว่ามันจะมีปลากินหรือเปล่า แต่ทำไมรู้สึกว่ามันแห้งๆไงก็ไม่รู้ว่ะ มีกินป่ะ <laughs> นิ่งสงบ นิ่งปิ๊บ โคตรตั้งใจแล้วเนี่ย แบบกูจ้องเขม็งเลยเฮ้ยเนี่ยเห็นปลาด้วย
ขึ้นมา
ปลาอะไรไม่รู้ท้องเงินเงินประมาณนิ้วโป้งอะ ปลานิลแน่เลยวะ แล้วก็ปลาหมออะ
ไม่เกี่ยวแบบหนอนยางดีกว่า
<laughs>
เกี่ยวหัว
ไปบัสมาแล้ว เร็วๆ มันลากไปข้างในเลยอะ ปลาอะไรวะแต่มันไม่เดินแล้วอะ
ย้อนเปล่า
นู่นมันเข้าไปในผักแล้ว
สวนเลยลองดู
ไม่มันไม่เดินแล้วอะ ไม่อยู่ลูกปลาแม่งลากเข้าไป เนี่ยบาสกินแล้ว ลูกปลา มันตึก
เออคุณดึงแล้ว
ตึก ลูกปลา
ตอนนี้หัวใจแตก
ไม่รู้ดิ เฮ้ยโทรศัพท์กูไปไหนแล้ว อ๋อ
เยี่ยกรอบมันก็เจอกระจายแล้วเพื่อน
เอ้าเฮียกูนั่งทับ
แล้วเราแตกเหรอ
เอ้าไอ้เฮีย
ดับเลยเหรอ
เละเลย
อะไรวะ
นั่งทับคิดดับไปเลยเฮียพังแล้วมั้งน่ะ
จอหายไปเลยเนี่ย
เออ
ได้เวลาซื้อใหม่
ชิบหายแล้ว ไม่มีอ่ะ เฮียกูนั่งทับโทรศัพท์เหรอวะเนี่ยเฮียตอนแรกคิดว่ากูนั่งทับหอย โทรศัพท์กู เฮียไม่น่านั่งทับแม่งเลยจ้ะเอ้ย เงียบกิ๊บ
กล้องไม่กาก พี่ตกได้คะแนนเราจะลดใช่ปะ เออ ของแล้วก็ยาก
ถ้าพี่ตกได้นี่ผมท้อเลยเนี่ย
ผมขึ้นเลยอะ
<laughs> ผมกลับบ้านเลยอะ อะไรพี่คิดเหรอ เอาแล้ว เฮ้ยกินแล้วกินแล้ว เฮ้ย ชุบอุ้ยอยู่โอ้ อุ้ย ใช่เหรอ <laughs> บ้านกลับบ้านกันดีกว่า
กลับบ้านกันดีกว่า
<laughs> ผมว่าแล้วว่านี้เนี่ยที่มันตอดเข้าไปในผักตบอะพี่จะมาแป๊บเดียวได้แล้ว <laughs> เรานั่งเป็นชั่วโมงเลย ไม่เหลือให้กูแค่เนี้ยดูมันตอดดิ
โอ้ยเหี้ย
ไม่เหลือให้กูแค่เนี้ย ใช่ไหมเนี่ยไอสัตว์รู้สึกว่ากูท้ออย่างวะ กลับบ้านเดี๋ยวกู <laughs> นั่นแหละครับทุกคนนอกจากกูจะเฮลแล้วนอกจากกูจะโดนน้าเขาขิงแล้ว กูยังต้องเสียเงินซื้อโทรศัพท์ใหม่อีกจบเลยป้าก็ไม่ได้ตังก็ต้องเสียเนี่ย คือต้องซื้อโทรศัพท์ใหม่เลยอะทุกคนตอนแรกกูก็คิดว่านั่งทับหอยที่ไหนได้ไอ้เหี้ยโทรศัพท์กูนี่ว่า <laughs> ผมมาตกหน้าดินแล้วมันมีกินแหละแต่มันไม่ใช่ตอนแรกก็จะหาปลาดุกอะแต่มันไม่ใช่ปลาดุกอะปลาช่อนก็น่าจะมีแหละแต่ว่ามันไม่ยอมกินอะมันเสร็จปลานิลหมดสรุปว่าบ่อนี้มีปลานิลเยอะนะสอบถามน้าเขามานะบอกว่าตรงเนี้ยปลานิลเยอะไซส์ ไม่ใหญ่ว่ะ ไม่รู้จะตกได้ปะนะเดี๋ยววันนี้มาลองเชิงตะกร้อกันดีกว่าว่ามันจะกินหรือเปล่าลุย คนเดียวด้วยวันนี้เอามา2คันไปประกอบเหยื่อกันเขากลับมาแล้ววันนี้เอา2เดือดมาเลยนะ2ตัวมหาเทพของเราไอแดงเดือดกับอีส้มสมหวังเหยื่อก็เหยื่อเหลือนะไผ่เขียวเหลือจากการตกรอบที่แล้วเริ่มแข็งแล้วแหละ <laughs> ไม่ได้แข็งธรรมดาเริ่มบูดๆแล้วด้วยไม่รู้ปลากินหรือเปล่านะดมกัน เฮ้ยได้อยู่ยังมีความเป็นวิญญาณไผ่เขียวอยู่ใส่น้ำเยอะๆหน่อยมันแข็งมากเลยตอนนี้ดูดิ แข็งเป๊กเลยอะ โอเค ถ้าตกปลานิลมันต้องเป็นเหยื่อแบบว่าไอ้นี่นะเหยื่อแบบละเอียดละเอียดเลยอะตอนนี้มันเหมือนเป็นยังเป็นเกล็ดขนมปังอยู่อะ อันนี้ศึกษามานะยังไม่เคยลองตกแบบปลานิลจริงจังเลยดูก่อนว่ามันจะกินหรือเปล่าเฮียวันนี้มาลองเชิงเฉยๆคาดว่าวันนี้ต้องมีสักตัวสองตัวแล้ววะเราใช้เป็นเม็ดโฟมอันเล็กๆมันจะได้จมนะกูรู้แล้วลืมอะไรไอ้สัตว์ที่ตั้งคันเบ็ดไอ้ห่า ลืมมาอีกด้วย ฝนก็จะตกอีกโอ้ <laughs> ชีวิต ที่ตั้งคันเบ็ดแบบเดือนจี โอ้โหเหี้ย มันอนาถจังวะ แปลว่าต้องมีคนมาเคยตกตรงนี้สัตว์ชัดเจน แม่งยังมีร่องรอยอยู่เลย เทสวิชาเฉยยังไม่เคยได้ปลานิลเลยนะเนี่ยเหนียวจัดเลยว่ะ เหยื่อมันนานมากเลยอะแข็งปักเลยเฮียเหยื่อเหลือแต่ว่าตอนที่ผมมาตกมันก็มีพวกปลานิลอะมาตอดกินพวกผักบุ้งอะไรพวกเนี้ย ผมเห็นผักบุ้งมันกระเพื่อมกระเพื่อมอะเหมือนปลามัน กินผักบุ้งอยู่อะไอ้เหี้ยแข็งเป๊กเลยว่ะ จะได้ป่าวะเหยื่อแม่งเก่าจัดไปแล้วครับกับไผ่เขียวเหนียวของเรา กูก็ยังไม่ได้แก้นี้นะไม่ได้ตัดต่อใหม่เลยอะ <laughs> เสร็จโจรแน่วันนี้แหละ ต้องนี่ ต้องตรงนี้เลยนี่สลับกันสลับกัน ไอ้เหี้ย กากจัดเลยมึงเนี่ยเหี้ยแม่งเหม็นมือจัดเลย ไผ่เขียวจริงปะเนี่ย เฮ้ยมีฟองว่ะ เฮ้ย ไม่ขึ้นเว้ย ตรงไอ้แดงเลยอะ ตรงที่ผมโยนไอ้แดงแม่งมีฟองขึ้นว่ะ เข้าแล้วมั้งนี่มาว่ะแม่งมีลุ้นว่ะทุกคนมีฟองขึ้นจริงๆนะเนี่ย ฟองปลาหรือฟองขี้เลนวะ เฮ้ย เฮ้ย มีสั่นว่ะ น่าจะเข้าแล้วแหละ เฮ้ยไปว่ะ เฮ้ยเอาว่ะเฮ้ยกินไวเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยมันกินแม่งปลื้ดไปเลยอะ กล้องเห็นป่าวะ โอเค ตึงแล้ว มีทักทายมีทักทาย มันมีทักทายว่ะ เฮ้ยเชี่ยตรงนี้เอาเรื่องว่ะ ตอนนี้ก็ หลังจากตึกแรกไป หายไปเลยมีตัวเดียวปะเนี่ย <laughs> นั่งอยู่สักพักแล้วนะอันนี้ก็นั่งสักพักแล้ว ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น อยู่แล้วอยู่แล้วปลาอะไร ปลาอะไรปลาอะไรปลาอะไรปลานิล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 ปลาอะไร นิลเรียบร้อย ปลดล็อกแล้วครับพี่น้องปลานิลตัวแรกของเรา กับตะกร้อนะ มึงดูตัว ยี่มึงดูตัวดิเหี้ยที่เขาน่ารักเลยอ่ะ ตัวแค่นี้นะไม่มีตัวเดียวเนี่ยตัวนี้แน่เลยอ่ะ โอ้ยมาแล้วครับตกปลานิลด้วยตะกร้อตัวแรกในชีวิต เพิ่งได้เนี่ยไอ้สัส มีจริงด้วยเว้ยเราก็ไม่ได้ตกไม่เป็นนี่หว่าเราอาจจะตกไม่ถูกวิธี ได้แล้วครับทุกคน เสียงดังไม่ได้ไงเฮียเมื่อกี้กูอยากตะโกนมากเลยอ่ะอันนี้บ้านคนนะ ว้าวปลดล็อกแล้วมาแล้วครับพี่น้องตัวแรก ตัวกติกา เพราะว่าเรามาถูกทางแล้ว ใช่ไหม ได้ตัวแรกแล้ว เรามาถูกทาง ไอ้เหี้ยกูลุ้นแบบกูลุ้นชิบหายเลยอะ <laughs> ขึ้นมาตะเพียนนี่กูปวดหัวเลยอะเหี้ยเราได้มาแล้วครับตัวแรก เฮ้ยไอ้เหี้ยดีใจว่ะก็ดีใจเลยที่ดีใจชิบหายเลยตอนเนี้ยไม่น่าเชื่อว่าลำเหม็นเขียวเรา <laughs> จะได้เรื่อง ลำเหม็นเขียวเราจะได้เรื่องว่ะไปไปไป ต่อต่อ ต้องโยนไกลๆหน่อยนะ ต้องอยู่ไกลอันนี้มันเป็นแบบว่าตะขอจมนะสำหรับตกปลานิลโดยเฉพาะเลยก็ได้ปลานิลจริงๆกันแหละ ไอ้เหี้ยแต่ฝนตก ไอ้แซดเฮ้ยฝนตกเว้ยไอ้ที่คนกำลังมาเลยนั่งตั้งนานได้ตัวเดียวไอ้แซด กำลังมาเฉย เหนียวเคี้ยวยาก <laughs> เหนียวติดฟันจัดเลยอันเนี้ย เดี๋ยวกูว่ามันมีหลายตัวแน่เลยอะ เอาไงดีวะ เย็บไปต่อแต่พอแค่นี้ มันต้องมีอีกดิ ผมเชื่อมั่น มีแน่ เริ่มแรงว่ะชิบหายแล้ว ไหวไหมนี่ อะไรวะ เร็ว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 เฮ้ยไม่มีที่หลบด้วย <sighs> มันจะตกหนักเปล่าวะ ไม่น่าหนักเนาะดูดิ ไม่ดำเลยอะ เดี๋ยว <laughs> โอเค ตรงนี้ก็ได้ เอาจริงนะ ตะกั่วกับไส้เดือนกูว่าน่าจะ work กว่าว่ะ <laughs> แต่ก็อาจจะไม่ค่อย work นะอาจจะเป็น ตะกั่วไส้เดือนกุ้งฝอยได้หมดเลยเนี่ย อาจจะ work กว่านี้ผมว่านะ น่าจะกินง่ายเลยอ่ะ อันนี้ต้องรอปลาดูดก่อน อิ่มก่อนไอ้เหี้ยปลาแม่งมีน้อยมากบ่อนี้ ใช่ไหมไม่ได้มองเห็นตอนสายมันหย่อนพอดีอะ ตึงหย่อนตึงหย่อนมาเงี้ยแดงมาว่ะ
ตกปลาดีๆเต่าแดกเฉยเลย
เฮ้ย แม่งดึงจริงว่ะ ไอสัตว์กำลังไถ TikTok เลย มันดึงไปด้วยเมื่อกี้ ทำไมมันดึงแล้วมันไม่ติดวะ สายย่อนไปอ่ะ ส้มมาวะ อยู่เปล่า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 ไหนปลาไว้สัตว์ <laughs> ไหนปลาวะโอ้รีบอ่ะไอ้ปามมึงรีบไอ้ปาม โอ้มันแค่ชนสายมึงรีบไอ้ปามไอ้ควาย รีบอ่ะเฮียรีบเกินเมื่อกี้ เอ้าน้ำกูสัตว์ เอาแดกแล้ว นั่นแหละสลับกันมั่งแดงมึงมานี่เลย แดงไม่ได้เรื่องเลย ย้ายกันมั่ง มีขึ้นเว้ย ใส่บ่อนี้มีสองตัว เฮ้ย อยู่แล้วอยู่แล้ว อยู่แล้ว ปลาอะไรอยู่ปะเนี่ยอยู่จริงปะเนี่ย ได้แล้ว ตัวที่สองกูมาแล้ว แต่แดอ้าวเสร็จมาได้ไงเนี่ย นี่กูหนีมากูยังเจอมึงอยู่เนี่ยเสร็จแล้ว ไอ้ กูหนีมึงมากูยังเจอมึงเหรอจบเลยแล้วแม่งดึงอย่างแรงคือตัวใหญ่แล้วเมื่อกี้เฮียคันปิวเลยอ่ะ ไม่เป็นไรแต่ก็ได้แล้วตัวนึงได้อีกหนึ่ง หน่วยไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่แต่ว่าโอเคอยู่ โอเค เหยื่อเรายังเฟี้ยวเหมือนเดิมเฮ้ยวันนี้แม่งแดกแต่ไอ้ส้มว่ะไอ้แดงแม่งไม่ตุกติกเลยอ่ะเฮียอุตส่าห์ขยับหมายให้ไอ้ห่าแต่เฮียนี่มาได้ไงก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> มึงมาได้ไงเนี่ย ใครเนี่ย โอ้ ตรงนั้นแหละ นับสองแล้ว เฮ้ยนี่ผมมาประมาณ4 โมงอะแต่ว่ากว่าจะลงเบ็ดเสร็จก็4:30อะตอนนี้ประมาณ5:30แล้ว ชั่วโมงหนึ่ง <laughs> ได้สองตัว เดี๋ยวโอเคอยู่ ไอ้บาสมึงลืมปลาไว้ในถังเหรอไอ้เหี้ยเปิดมาเมื่อกี้เหม็นชิบหายวันนี้ไอ้ส้มแม่งของแท้ว่ะอะไรวะเนี่ย เหี้ยนี่อุตส่าห์แบบขยับสับเปลี่ยนที่กันนะ <laughs> มึงยังจะมากินไอ้ส้มอีกไอ้เหี้ย เหยื่อเหมือนกัน ชุดสายหน้าเหมือนกันเลยกินไอ้ส้มเฉยเนี่ยเทพก็ยังเป็นเทพวันยังค่ำ เงียบเลยว่ะเหี้ยปลาหายไปไหนแล้วเนี่ยอย่าบอกว่าหมดแล้วนะเงียบเลยอ่ะไม่ต่อแล้วอ่ะหายเลยอ่ะ ผมพยายามสังเกตแบบ ปลาช่อนจิบหรือไม่ก็ปลาดุกอะไรสักอย่างแม่งไม่มีขึ้นเลยว่ะ สงสัยโดนไปหมดแล้วแน่เลยอ่ะตอนนี้คือแบบปลาแม่งแทบจะไม่เหลือเลยอ่ะ เหลือน้อยมากตอนนี้คนตกทุกวันไงเขามาตกตอนเย็นกันตลอดเลยตกทุ่นอย่างเงี้ย อันนี้เป็นปลาเศษเหลือถึงมือเราแค่2ตัว ทำหลุดตัวนึงไอ้สัตว์เชี่ยแม่งเงียบจนน่ากลัวเลยว่ะ <laughs> เงียบเงียบเกินไปแล้วอ่ะ ไม่ต่อเลยอ่ะ ไม่มีปลาจริงปะเนี่ยตรงเนี้ย เฮ้ยมีปลานิลวิ่งอยู่ กูเห็นปลานิลมันวิ่งอยู่ ยี่น้ำมันตื้นนี่หว่า ที่น้ำก็ตื้นเลยอ่ะ นี่ปลานิลอยู่ตรงเนี้ยตัวเท่ากันหมดเลยวะทำไมรู้สึกมันจะไม่ work วะ เปลี่ยนไหมย้ายไหมทุกคนเกือบ6 โมงแล้วจะมืดแล้วอะ เดี๋ยวตัดไปหมายใหม่ดีกว่าถือว่ามา test สำเร็จแล้วแหละปลามน้อยมากเลยตรงเนี้ยโบเบ๋เลยโบเบ๋เงียบเกินไอ้เหี้ยแม่งเงียบผิดปกติไอ้เหี้ยโอเค เดี๋ยวว่าไปหมายใหม่ดีกว่าเพราะว่ามันใกล้มืดแล้วเดี๋ยวไปลองตกเล่นๆดู3 2 1น้ำใสกิ้งเลยอะหวังว่าเราจะได้ปลาตะเพียนเพิ่มสัก2 ตัวนะ ตรงนี้มันมีสังกวาดอะดิลงไปคือแบบ แม่งใส่กันยับอะตรงเนี้ย เนี่ยกินละ เห็นไหมกินง่ายเลยตรงเนี้ย ได้แล้ว กินเบามากอุ้ยตัวใหญ่ว่ะปลาเร็วเนี่ย มันต้าน้ำวะ ปลาอะไรอ่ะผมว่าปลาขาว ตะเพียนปะ ตะเพียนปะโหเหี้ยว ไป <laughs> ตัดขาดคำโอ้โหลงไปแม่งแบบปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเลยอ่ะ นี่แหละไอ้เหี้ยเอ้ย อ๋ออยู่ใหญ่ ใหญ่หรือติดวะโอ้ติด เห็นไหมแม่งกินง่ายเลยวะทุกคน กิน แม่งกินแบบโอ้โหเหี้ยลงปุ๊บกินปั๊บ ไอ้เหี้ยคันไหนวะ <laughs> มันสั่นหมดเลยอ่ะ คันเติ้ง <laughs> คันเติ้ง ปลาอะไรครับนี่ไอ้อยู่ว่ะ ปลาอะไรครับนี่ <laughs> ถังแม่งสั่นไง <laughs> เหมือนเดิมแล้วมั้งเนี่ยเฮ้ยแม่งสู้ว่ะเฮ้ยแม่งสู้ว่ะ แม่งสู้ว่ะ แม่งสู้ว่ะ เจ้าเดิม ปลาอื่นไงวะ อยู่แล้ว แหมกูจ้องนานเหลือเกินนี่เฮ้ยใหญ่ เฮ้ยใหญ่ว่ะใหญ่หรือมันต้านน้ำวะ เฮ้ยใหญ่อะเนี่ย เฮ้ยตัวใหญ่ว่ะ ไม่ขึ้นเลยอะ เอ้าหลุดด้วย <laughs> นี่ครับทุกคนถือว่าคลิปนี้ปลดล็อกปลานิลแล้วตัวแรกในชีวิตกับตะกร้อการตกหน้าดินตะกร้อเฮ้ยได้ตัวเดียวลูกปลาด้วยเหี้ยถือว่าเป็นการแบบว่า จับทางตกปลานิล <laughs> ไอ้ตรงที่ตกที่แรกแม่งไม่ work ว่ะปลาน้อยอ่ะปลามันมีนะมันวิ่งไปวิ่งมาอยู่แต่ว่าตัวมันเท่ากันหมดเลยมีน้อยด้วยแหละน้ำตื้นอีกต่างหากอาจจะไม่ค่อย work เท่าไหร่เดี๋ยวไปตกหมายใหม่กันดีกว่าเอาแบบปลานิลแบบซิ่งๆเลยเอาแบบปลานิลแบบโบโบ้เลยครับทุกคน คลิปนี้ถือว่าเป็นการตกเล่นๆพอเจอกันครับทุกคนลุย